สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเด้อ นี่ครับทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งเมืองไทยเมืองลาวนะครับเด้อหรือโซนยุโรปนะครับเนาะ มื้อนี้พีซีซีมีเมนู ทอดเนื้อแห้งครับพีซีตากไว้นะครับเนาะ เมนูแรกนะครับเด้อ นี่ครับที่ทอดปลาทูหน้างอนะครับเด้อ <laughs> ที่พีซีเห็นนะครับเนาะ ทอดปลาทูหน้างอด้วย นี่ครับ ก็จะตำถั่ว ใส่ขนมจีนนะครับเนาะ แล้วก็ใส่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยครับนะกุ้งนะครับเออพี่น้องครับกุ้ง ตำ มั่ว <laughs> ตำมั่วนะครับเนาะเมนูพีซีวันนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆกันหนึ่งเรียบร้อยนะครับเนาะใบพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเมนูตอนเย็นวันนี้นะครับ สุขสันต์วันแฟตของฝรั่งเศสนะครับเนาะวันชาตินะครับเนาะวันชาติของฝรั่งเศสนะครับเริ่มมื้อนี้ก็บ่ได้เห็นงานนะครับเนาะร้านเพิ่นปิดนะครับเนาะร้านอาหารปิดหมดเลยครับเนาะ นี่ครับวันชาติของฝรั่งเศสนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะ ปีซีได้จัดคือกันเลยครับเนาะ จัดวันชาติของฝรั่งเศสคือกันแล้วครับเนาะ นี่ครับเมนูง่ายๆวันนี้ครับกินง่ายๆครับ ไปครับไปทอดกับพีซี ครับน้ำมันน้ำก็ร้อนนะครับเนาะทอดปลาทูหน้างอก่อนเลยพี่น้อง ครับเป็นแซ่บป่ะพี่น้อง <laughs> อีกอย่างน้อยนะพี่น้องเด้อ ครับทอดปลาทูหนังงอกระสุกกันเลยครับเด้อเดี๋ยวไปยีซีเซียวออกแล้วครับเนาะ ครับไปยีซีก็ออกมาแล้วครับเนาะปลาทูหน้างอครับไปเมนูสองครับทอดสิ้นแห้ง นี่ครับ <laughs> ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันเด้อ นี่ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เราทอดสิ้นแห้งได้เรียบร้อยเราก็ตำส้มตำถั่วนะครับเนาะตำรวมมิตรใส่กุ้งใหญ่ๆแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ฉลองวันชาติของฝรั่งเศสครับ ครับเห็นว่าพี่น้องทอด ยั่วๆของพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยหอมครับทอดสิ้นแห้งแล้วครับเด้อตอนนี้ครับเนาะ นี่ครับ มาเลยครับเด้อพี่น้องเลยครับนะมากินข้าวแลงนำกันเด้อ ครับ เนี่ยแห้งก็เสร็จสมบูรณ์นี่ปลาทูหนางอนะครับเด้อทอดเรียบร้อยนะครับ3ตัวนะครับนี่ทอดเนี่ยแห้งแซ่บๆพี่น้อง <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ แซ่บ ครับนี่ก็แล้วหมดแล้วครับเนาะถึงมาตำส้มนะครับนะพีซีก็ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ครับใส่ถั่วลงไปเลย ใส่ถั่วลงไปเลยนะครับเนาะพี่น้องเด้อตำซั่ว เอ้ยพี่น้อง ขอเวลาตำถั่วจักหน่อยเลยพี่น้องเด้อ รสจัดจ้านเลยพี่น้องเด้อใส่พริกทั้งพริกแห้งทั้งพริกดิบแล้วครับเนาะใส่เรียบร้อยครับปรุงรสเลยพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวลงไปเลยครับผม อีซีใส่เปลือกมันน้ำหน่อยนึงนะครับเนาะ นะครับเด้อมากินน้ำพีซีเด้อเมนูตอนเย็นครับเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยพี่น้อง สัก2 ซ้อนนะพี่น้องเนาะลงไปจวด ขาดบ่ได้ครับแป้งนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องเออ ใส่มะเขือลงไปเลยพี่น้อง น้ำปลาจากหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หอมห่วยๆพี่น้องเลย ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ใส่เส้นขนมจีนลงไปเลยพี่น้อง ไปซิมอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ว่าเพิ่นรสชาติเพิ่นจะเป็นยังไงนะครับเนาะ หอมพี่น้อง หอม มาเลยพี่น้องเด้อ ชิมมึงอย่างไรพี่น้องเนาะ บ่ต้องชิมหรอกพี่น้อง ใส่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องเลยครับ กุ้งใหญ่ครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย งานนี้บ่แซ่บกะจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมฮอดพี่น้องบ่ครับ ซิมมันก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง นี่ครับ มีซีก็ใส่จาน
พี่น้องเนาะ
ให้ชมกันชัดๆ เลยพี่น้อง จะๆ ไปเลย นี่ครับ อาจสิเป็นเงาหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ซีเปิดไฟนะครับ เพราะเริ่มจะสิมืดแล้วครับเนาะ อาหารเย็น นี่ครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องครับ หอมบ่พี่น้อง หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ หอมบ่ครับ หอมบ่ น้ำลายเสาะศิลา แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่คือเก่า อาจจะเป็นเงาหน่อยนึงนะครับเด้อ ครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แซ่บก็จักสิว่าจังใดนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันชาติแห่งฝรั่งเศสนะครับเนาะ วัน 14 juillet นะครับเนาะ เสียงเพิ่นจูดกระพุตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้หลับได้นอนบ่มื้อนี้ครับ วันชาติแห่งฝรั่งเศสนะครับเนาะ มีสีก็บ่ได้เฮ็ดงานหรอกครับมื้อนี้ครับ เพราะเพิ่นร้านเพิ่นปิดนะครับเนาะ เป็นวัน 14 juillet เพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นวันชาติของฝรั่งเศส กุ้งตัวใหญ่ๆ ยั่วๆ เนื้อทอดแซ่บๆ แบบถั่วงอก ไปครับ ไปกินกับพ่อใหญ่ซีครับ ยั่วพี่น้องนานเกินไปแล้ว ครับ สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ต้องมากินนะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่นะครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ยั่วๆ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มาเลยครับเด้อ ใครที่ไม่ได้เข้ามาได้ชมในคลิปนี้ เสียใจครับ แซ่บ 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 บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง หิว อาหารเช้า อาหารแลงอยู่เป็นจั่งใด กุ้งตัวเบ้อเร่อพี่น้องเอ้ย ปลาทูครับ ทำเอง กินเองพี่น้องเอ๋ย <laughs> ทอดแล้วก็กรอบพี่น้อง ครับ ถั่วงอกงามๆ พี่น้อง ต้นเหีย <laughs> นี่ครับ เฮ็ดอาหารจานเดียวรวมกันไปเลยพี่น้อง บ่ค่อยมา ค่อยมีพื้นที่พี่น้องเอ้ย กุ้งครับ ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อน หวาน ปลาทูหนังงอที่พีซีเฮ็ดนะครับ ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เนื้อแน่นดีๆ พี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมช่องพีซีฝรั่งเศสนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยครับเด้อ รักได้น้อยก็ให้นานๆ ไว้ในหัวใจพี่น้องนะครับเนาะ ครับ กุ้งพี่น้อง ตรงนี้หลาย สด หวาน ใส่มือเลยพี่น้อง ว่าแซ่บ กินผู้เดียวหรอก ไม่ค่อยได้กินน้ำหรอก หวานกรอบ เนื้อปลาก็แซ่บ ปลาทูหนังงอก็แซ่บ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำพริกกะปิปลาทูพี่น้องนะ ใส่ตู้เย็นไว้ อยากเมนูหยัง <laughs> เอาออกมาให้กินเลยครับเนาะ อ๋อ แซ่บเลย ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ จักสิเว้าคำใดดีพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ถั่วงอกก็งามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฉายเดียว หลานมาเข้านำ มื้อหลานเขากินข้าวเนื้อ ครับ ฝากเนาะ ที่มีซีเฮ็ดตาก มุ้งสิ่งแบบ ทำกินเอง ทำเอง แซ่บเอง <laughs> ครับ มันกุ้งพี่น้องเอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็แซ่บ ของเนื้อ ทอดขึ้นครับ มื้อทอด มื้อนี้เป็นวันชาติของฝรั่งเศสเนาะ เครื่องบินเต็มอยู่ครับ อยู่ประตูชัยนะครับเนาะ ปีซีก็บ่ได้ไป ว่าสิไปพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ อากาศบ่ดีก็เลยบ่ไปครับ ปีหนึ่งเขามีเทื่อหนึ่ง ปลาทูครับ เนี่ยแน่นดีดี น้องมีเวลาให้กิน ให้กินได้เลยครับ เด้อ อยู่บ้านครับ ง่ายครับ ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้อง สดพร้อมใสติ้งเลยครับ กุ้ง ครับ มือเลยครับ เนี่ยข้าวแซ่บเพียง PPC เฮ็ดชิปตากเนี่ยนะครับ แห้ง มีหมึกทอด ข้าวเหนียว ทำกันอยู่เมืองไทยพี่น้องเลย <laughs> กิน แซ่บคือเก่า จำน้ำปลาร้าเนาะ กุ้ง หูก็แซ่บ หูหนังเนาะ เฮ็ดยังไงพี่น้องให้กินนะครับ ตามขั้นตอนพีซีพระเฮ็ดน่ะ ไปอ่อน มักคลิปพีซีกินตำซั่วกุ้ง ถั่วนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อ ก็ได้ฝากทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะคอมเมนต์ว่า จังใดเป็นจังใดนะครับเด้อ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ มันแซ่บอยู่นะฮะ ตัวเบ้อเลยฮะ กุ้งเนี่ย ต้องเผ็ด ครับเนี่ย 3 ทุ่มฝั่งฝรั่งเศส กินข้าวแลง นี่ก็บ่มืดเลยเนาะ ครับ คลิปกินข้าวนี่พี่ซีฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาหาพี่น้องนะครับเนาะ ครับคลิปกิน ตำซั่วทอดปลาหมึกทอดปลาทูทอดเนื้อข้าวเหนียวร้อนพี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับในคลิปต่อๆไปครับบ๊ายบาย